สวัสดีค่ะ เจอกันเป็นคลิปที่ 2 นะคะ หลังจากที่เราติดตั้งนะคะในส่วนของแอปพลิเคชัน ZOOM เพื่อการเข้าร่วมประชุมแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเข้าร่วมการประชุมสำหรับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้รับลิงก์นะคะในการเข้าร่วมประชุมจากคนที่ต้องการร่วมประชุมกับท่านนะคะ จะเป็น upline นะคะ จะเป็นหัวหน้างานหรือจะเป็นใครก็ตามนะคะ เมื่อถ้าเขาต้องการในส่วนของการเข้าประชุมนะคะ เขาจะส่งลิงก์นะคะที่เปิดประชุมกับ ZOOM นะคะ เข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น LINE นะคะ หรือว่าจะเป็น Messenger นะคะ หรือเรื่อมไปถึงในส่วนของหน้ากลุ่มปิดต่างๆนะคะ เมื่อเข้า LINE แล้วนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์นะคะ ที่ทางผู้จัดประชุมนะคะ ต้องการให้เราเข้าร่วมนะคะ หลังจากนั้นเราคลิกลิงก์เข้าไปค่ะ เข้าสู่หน้านี้นะคะ ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้จัดประชุมนะคะ ได้ approve นะคะ ก็คือแอดมินเนี่ยรับตัวเราเข้าสู่ห้องประชุม เมื่อเราเข้าสู่ห้องประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าโทรศัพท์เราเนี่ยจะขึ้นเป็นหน้านี้นะคะ แล้วก็เข้าสู่หน้านี้ทันทีนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลายท่านมีปัญหาค่ะ เพราะว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ ให้เรากดคลิกเข้ามาที่ ตัวนี้นะคะที่เป็นรูปหูฟังนะคะ แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะคะที่บริเวณคำพูดเลยค่ะ call นะคะ call via device audio กดคลิกปุ๊บจะเปลี่ยนนะคะ เป็น รูปของ เขาเรียกว่าเป็นรูปของ ไมโครโฟนทันทีนะคะ พอกดปุ๊บนะคะเป็นรูปของไมโครโฟนนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเปิดปิดนะคะในส่วนของไมโครโฟนของเราได้นะคะ ปิดไมโครโฟนเสียงเราก็จะไม่ออกไปนะคะ เราเปิดไมค์ เสียงเราก็จะออกไป แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดกล้องนะคะ ก็จะกลายเป็นหน้าเรานะคะ หน้าเราจะเป็นใครนะคะ จะเป็นการส่องกล้องที่ตัวเรานะคะ ก็จะสามารถมองเห็นหน้าเราได้นะคะ หรือเราจะเลือกในส่วนของการปิดกล้องก็ได้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของหน้าแอปพลิเคชัน ZOOM นะคะสำหรับทุกๆคนที่เข้าร่วมนะคะสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนรูปหูฟังนะคะ ให้กลายเป็นรูปไมค์ถ้าคุณยังเป็นรูปหูฟังอยู่นะคะ จะไม่มีทางได้ยินเสียงในการประชุมเด็ดขาดเลยนะคะ ก็ต้องกดให้มันขึ้นเป็นรูปไมค์นะคะ ด้วยการกดนะคะที่คำพูด call เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะสามารถเข้าร่วมประชุมได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะคะ อันนี้คือวิธีการเข้าร่วมประชุมค่ะ